ท่านด่ากูว่าทำงานไม่สำเร็จ ถ้าพรุ่งนี้สหกรณ์เปิด บัญชีทุจริตที่กูทำไว้แดงขึ้นมา กูติดคุกหัวโตแน่ กูติดคนเดียวไม่พอ พวกมึงก็ต้องโดนด้วย
แล้วให้ทำไงครับลูกพี่
ถ้าไม่มีโรงสี ก็ไม่มีหลักฐาน ป้ายสีว่าไอ้กำนันสิงห์มันเผาทำลายหลักฐานหนีหนี้ เผามันสักคืนนี้เลย
นะจ่าประสิทธิ์ปลาเริ่มกินเบ็ดแล้ว พวกมันจะเผาโรงสีคืนนี้ อย่าเพิ่งบุกรวบนะ รอสัญญาณจากผมก่อน
เดี๋ยวผมส่งของขวัญชุดใหญ่ไปช่วยงานบุญพวกมันเอง เรียบร้อย ลาก่อนโรงสี
บังอาจเผาเรือนกู มึงตาย
ผีเจ้าที่ ผีหลอก แม่จ๋าช่วยด้วย
หยุด ยกมือขึ้น ตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
เล่นกับใครไม่เล่น ดันมาเล่นกับเจ้าที่ไฮเทค สมน้ำหน้า
ใครวะ อย่าเข้ามานะ กูยิงนะเว้ย ออกมา
ปืนน่ะ safety ยังไม่ได้ปลดเลย ยิงไม่ออกหรอกนะคุณวิทย์
โอ้ย ปล่อยกู มึงรู้ได้ไง รายชื่อข้าราชการรับส่วย นอมินีซื้อที่ หลักฐานสำคัญทั้งนั้นนี่หว่า
เอาคืนมา
นายฆ่ากูแน่
เคยบอกแล้วไง เดินแถวนี้ระวังเหยียบขี้ควาย เก็บเศษเงินมึงไปแล้วไสหัวไป
นายปล่อยฉันไปจริงๆเหรอ
ที่ฉันปล่อยนายไป แค่ต้องการให้กลับไปบอกนายใหญ่ของมึงว่า อย่ามายุ่งกับผาสิงห์อีก
เอ้าหมอ ตื่นเช้าจัง มารอใส่บาตรหรือมารอใครอ่ะจ๊ะ
เหนื่อยไหม เมื่อคืนคงไม่ได้นอนเลยสินะ
พูดไรหมอ ฉันเมาหลับอยู่นะ เพิ่งตื่นเนี่ย
เขม่าไฟ กับกลิ่นดินปืน ชาวนาที่ไหนมีกลิ่นนี้ตอนเช้า
ถ้าชาวบ้านรู้เขาคงกลัวผม
ใครจะกลัวก็ช่าง แต่ฉันขอบคุณนะ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน
ถ้าขอบคุณงั้นขอกาแฟสักแก้วสิหมอ ฟรีนะ ตังค์หมดแล้วเมื่อคืนแจกผีเจ้าที่ไปเยอะ
เดี๋ยวใส่ยาพิษให้กิน โทษฐานโกหก